สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับ ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งล่างตัวเดียว นะ เทียบชนกันสองสูตรนะครับเป็นสูตรระยะยาวนะครับเดินเข้าเจ็ดงวดรวดเลยทีเดียว นะวิ่งล่างตัวเดียวระยะยาวสองสูตรนะเทียบชนกันอันนี้สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สองนะครับอันนี้ก็คือผลออก นะครับสองสูตรนี้วิธีคิดต่างกันนะครับ ในแต่ละงวดนะก็จะมีงวดที่สองสูตรชนกันมั่ง นะแต่ละงวดบางงวดก็ไม่ชนบางงวดก็ถ้าสูตร บางงวดไม่ชนกันก็จะจับเป็นคู่ชุดเดียวเลยไปกลับ นะครับก็เดี๋ยว นะครับ คิดคำนวณไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะพร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆนะครับ สูตรนี้ผมจะลงอสองสูตรนี้ นะผมจะลงให้นะครับเป็นงวดแรกนะทั้งสองสูตรเลยระยะเป็นวิ่งล่างระยะยาวนะสูตรใหม่ทั้งสองสูตร ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ นะครับว่ากันไปตามสูตรอยู่แล้วนะครับมีวิธีคิดวิธีทำให้ส่วนสมาชิกจะชอบหรือไม่ชอบนั้นก็ พิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตร งวดแรกสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขเก้าสูตรที่สองก็ได้เลขศูนย์ฮะไม่ชนกันฮะสองสูตรนี้ นะครับจับชุดเดียวเลยไปกับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับพอดอกศูนย์เก้านะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้ามาที่หลักหน่วยล่างสูตรที่สอง ศูนย์มาที่หลักสิบล่าง ชุดเดียว ถูกฮะเพราะว่าตัวเลขมันไม่ชนกันนะครับ จับชุดเดียวไปเลย เอามาต่องวดที่สองครับงวดที่สองสูตรวิ่งล่าง ตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขสี่อ่ะงวดที่สองนี้ชนกันฮะ ชนกัน ที่เลขสี่ฉะนั้นเน้นไปที่ตัวชนก็คือเลขสี่ครับผลออกสี่สาม สี่ฮะ ตัวชนมาที่หลักสิบล่าง ครับ ถูกเป็นงวดที่ สอง เอางวดที่สามนะสมาชิกงวดที่สามสูตรนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวระยะยาวนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดฮะสูตรที่สองนี่ได้ได้ได้เลขเก้านะครับสูตรที่สองได้เลขเก้าผลออกเจ็ด เก้านะอ่ามันไม่ชนกันชุดเดียวฮะจับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปกลับ สูตรที่หนึ่งเจ็ดมาที่หลักสิบอ่ะสูตรที่สองเก้ามาที่หลักหน่วย นะครับก็ อ่ะมาครบถูกเป็นงวดที่สาม ครับ มาต่อกันงวดที่สี่นะครับ วิ่งล่างระยะยาวสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขเจ็ดชนกันที่เลขเจ็ดฮะ มันออกเจ็ดแปด เจ็ดครับมาที่หลักสิบฮะตัวชนสิบล่าง นะครับ ถูกเป็นงวดที่ สี่นะครับถูกงวดที่สี่ตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่ห้า ครับงวดที่ห้าสูตร สูตรระยะยาวนะครับไม่ใช่สูตรระยะสั้นนะถ้าระยะสั้นก็ประมาณสี่ห้างวด นะถ้าเจ็ดงวดขึ้นนี่ก็ถือว่ายาวแล้วฮะ นะโอกาส โอกาสหลุด ก็จะมี นะครับมีเยอะนะครับ ก็พิจารณาดีๆนะครับสมาชิกนะเอางวดที่ ห้าฮะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองก็ได้เลขศูนย์อ่ะชนกันที่เลขศูนย์ผลออกเก้าศูนย์ ถ้าไม่มั่นใจถ้าไม่ชอบตัวเลขนะครับอย่านำไปใช้นะสมาชิกมองผ่านๆไปนะครับ ผมทำ สูตรมาให้สมาชิกนะครับไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่การันตี นะครับว่ามันจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่านะก็ ก็ได้แต่คิดนะครับได้แต่คิดได้แต่คำนวณนะตามสูตรเท่านั้นนะครับ เอางวดที่หกนะครับงวดที่หกสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่ง ได้เลขเก้าสูตรที่สองก็ได้เลขเก้าชนกันที่เลขเก้าอยู่ฮะอันนี้ชน นะครับอันนี้ก็ชน นะชนกันผลออกเจ็ดเก้า นะครับ เก้ามาที่ หลักหน่วยล่างอ่ะมาได้ทุกหลักนะครับเพราะตัวชนนะครับทั้งสองสูตร อ่ะ นะครับ งวดที่ ผ่านมานะครับงวดที่เจ็ดครับงวดที่ผ่านมาอันนี้ผมย้อนให้ดูนะครับผมย้อนสูตรให้ดูนะครับมันจะมันก็ต้องแม่นนะสมาชิกนะต้องเข้าใจนะครับ ย้อนสูตรมันก็แม่น นะส่วนมัน ส่วนนะครับ ล่วงหน้าเนี่ยมันจะแม่นหรือเปล่าอันนี้สมาชิกพิจารณานะครับสมาชิกนะ ถ้าไม่ชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณแบบผมนี่ก็มองผ่านได้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะสูตรที่หนึ่งวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขหนึ่งฮะสูตรที่สองก็ได้เลขหนึ่งฮะชนกันที่เลขหนึ่งครับพอออกหนึ่งเจ็ด ก็สูตรที่หนึ่งฮะมาที่เลขหนึ่งหลักสิบสูตรที่สองเลขหนึ่งก็มาที่ หลักสิบนะหลักสิบล่างอ่ะถูกฮะ <coughs> โอ้ยโทษทีฮะสมาชิก <coughs> เวลาพูดนี้ชอบ <coughs> เจ็บๆคันๆคอไม่รู้เป็นไรไม่รู้ อ่ะ มาต่อกันฮะงวดที่จะ ถึงนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้คิดคำนวณตามสูตรนะมันจะมาหรือเปล่า ลงจริงให้งวดแรกเนี่ยมันจะมาหรือเปล่าเนี่ย นะก็พิจารณาไปด้วยกันนะสมาชิกนะ หนึ่งสองอ่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับมันจะชนกันไหม วันนี้อ่าไปดูกันนะ สูตรที่หนึ่งวิธีทำฮะ นำหลักพันหนึ่งครั้ง บวกสิบบนสามครั้ง บวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกสิบสาม ตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่นะครับเอาบวกกันดูศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งลงท้ายเลขสอง สองบวกหนึ่งลงท้ายเลขสาม สามบวกหก สามบวกหกลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหกลงท้ายเลขห้า ห้า บวกหนึ่งคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขหกอ่าวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งครับได้เลขหกนะสมาชิกนะ สูตรที่หนึ่งได้เลขหกฮะวิ่งล่างตัวเดียว อ่ะมาต่อกันกับสูตรที่สองฮะ วิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกัน วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่นะครับ อ่าบวกกันดูฮะ เก้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขหก หกบวกหนึ่งลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหก ลงท้ายเลขสาม สามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกสาม ลงท้ายด้วยเลข เก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขหกอ่านะครับงวดนี้ชนกันฮะชนกันอีกฮะสมาชิก ชอบไหมอ่าถามใจตัวเองว่าชอบเลขหกไหม ตามสูตรนะนะอันนี้พูดถึงตามสูตร ถามแล้วก็ถามใจตัวเองว่าเอ๊ะมันไม่มาหรอกแอดหกอ่ามองผ่านเลยฮะ นะครับเพราะว่านี่ผมมีวิธีทำให้ด้วยลองแคปสูตรแล้วลองย้อนขึ้นไปดูนะครับ ส่วนท่านไหนบอกเออก็น่าลุ้นเหมือนกันแอดเพื่อมันจะมาไหน ลองแคปสูตรไว้ดูสิ อ่ายังไม่ค่อยยังไม่นำไปใช้เดี๋ยวลองแคปสูตรไว้ดูหกมันจะมาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็แคปสูตรไว้ได้นะครับสมาชิกนะอ่ะ ชมกันที่เลขหกนะครับทั้งสองสูตรเลยนะครับเด่นล่างระยะยาว นะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขหกฮะสูตรที่สองก็ได้เลขหกอ่าชนกันที่เลขหก ถูกผิด สูตรพาไปนะสมาชิกนะไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมีเลขหกหรือเปล่านะก็ คาดเดาตามสูตรงวดประจำวันที่สิบหก ทับห้าทับหกเจ็ดรอลุ้นกันถ้าใครชอบหกค่อยว่าค่อยจัดใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกทุกท่านครับ ที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ